พูดเป็นไงบ้าง
ท่านยมทูต
เออ
น่าจะถึงคืนนี้ EP 4 ถ้าจะไม่ผิดนะ
เออ อ่าฮะ
ก็ต้องดู ต้องรอดูนะครับทุกคนว่ายมทูตคืนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
อ่า เออ
โอเคนะ
กะ
ผมว่าเขาน่าจะนิสัยดีมากๆหรือไม่ก็ได้
อืม อืม <chuckles> เอาจริงตัวละครตัวนี้เอออาจจะ
ให้ติดตามไงเออให้ผู้ชมเดาเอาเนาะแบบนั้นเออ
เดาเอาไม่เดาไม่เดาไปดูเลย
เออ เออ
เออเอออย่าเดาอย่าเดา
เออ
ตัวละครตัวนี้เป็นไงบ้างสำหรับลุคการเป็นท่านยมทูตเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าเขาจะไกลจากตัวไปนิดนึง
อืม
แต่สักพักเล่นไปเราก็พูดถึงเขาเยอะๆก็รู้สึกว่าเขาคือลุคเลย
อืม อืม
เขาคือแบบเป็นคนที่เล่น เยอะ
อืม
แล้วก็ตั้งใจ ตั้งใจแล้วก็ซีเรียสแบบก็เยอะ
อืม
เหมือนลุค
อืมโอ้ยงั้นแสดงเราก็เอาตัวเราออกมาเล่นได้ด้วยเลยสิสำหรับบทนี้
อ่าได้ได้ได้
อืม
เออ ใช้จินตนาการมากกว่าเอาจริงๆเราคือเวลาการแสดงเราจะไม่ได้แบบพยายามให้ตัวเอง
อืม
ให้เป็นตัวเอง
เราจะพยายามไม่ให้เป็นตัวเอง
ให้ เป็นตัวเองให้เป็นตัว
เออ
ใช่ใช่ให้เป็นตัวละครให้ได้
ละคร อืม มันมีความยากไหมกับว่าการเป็นยมทูตเนี่ยสำหรับลุคเองเนี่ย
ยากไหมเหรอ
อืม
ผมว่าถ้าทำการบ้านได้ดีมันก็ได้
อืม
จินตนาการว่าเราไม่ใช่คน
อืมอืม
เราเป็นสิ่งหนึ่งที่เหนือ
อา เหนือธรรมชาติ
โลกเหนือธรรมชาติ
อาอา
เราเป็นสิ่งที่ไม่ตายไม่กลัวอะไร
อะฮะ
มันมีความ CG มีความ magic
เออขนาดไหน
อย่างนี้เราก็ต้องจินตนาการเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาถ่ายทอดออกมา
จริงๆ special effect ผมไม่ได้ คิดว่าเขาทำได้ดีแล้วก็ยมทูตเขาไม่ได้เจอขนาดนั้นที่จะต้องแบบจินตนาการว่า
อืม อืม อา
นู่นนั่นนี่
อืม
ส่วนมากก็เจอกับวิญญาณที่ตายไปแล้ว
อา
เราสามารถแบบ มองเขาได้เลย
อา บทมันยากไหม บทสนทนามันยากไหม
ไม่ยากไม่ยาก
อืมลุก
สนุกสนุก
ลุกใช้วิธีไหนในการจำบท
สนุกดี ใช้วิธีไหนในการจะอ่านอ่าน
อา
แล้วก็ อัดเสียงไว้ก่อนถ้าเป็นซีนยาวๆ
อืม
ก็คืออัดเสียงไว้แล้วก็อัดของ ผู้เล่นด้วย
อะฮะผู้ที่เราเล่น
แล้วก็อัดของตัวเองด้วยเราจะได้ฟังทีเดียว
อืมเองด้วยอา อะฮะ
แล้วก็ ได้ยินครั้งหนึ่งแล้วก็ลองพูดตาม
อืม อา แล้วถ้าสมมุติว่าเขา improvise มาล่ะ เราทันไหม
ทันทันจริงๆเราเป็นฝ่าย improvise มากกว่าใช่
อา <chuckles>
ใช่ใช่
เออ
นะครับ ถูกต้อง
เออ
<laughs>
เฮ้ย
เราต้องเน้นพวกนี้ใช่ไหม
เออ
ยังไงนะ
เออ
เออ
ไม่เป็นไร
อา
อืม
แล้วเราเวลาเรา improvise ผู้กำกับเขาซื้อไหม
ซื้อ เราไม่ได้ improvise เยอะเยอะขนาดนั้น
ได้ <laughs>
อาจจะมีบางซีนที่แบบว่า เล่นกับ สิ่งรอบข้างอะไรเงี้ย
อยู่ข้างเออที่เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ใช่ ที่แบบที่เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยลุคจะเข้าไปในซีนเราก็ทำนู่นนั่นนี่เราก็แค่แบบคิดว่าโอเคเขาควรจะเดินเราก็หยิบอันนี้ดื่มอันนี้แล้วก็วางมือยังไงให้
อา อะฮะ
การ improvise มันอยู่ที่วางตัวมากกว่าการพูด
อะฮะ อะฮะ สนุกไหมเรื่องเนี้ย
สนุก
ได้ในมุมของลุคในฐานะนักแสดง
อ๋อในฐานะนักแสดงแล้วก็เพราะว่าเรา เรื่องมันเกี่ยวกับดนตรี
อืม
มันเกี่ยวกับ สิ่งที่ลูกชอบ
อืม
แล้วก็คนที่เล่นด้วยกันชาลีเจน
อืม อืม
สนุกสนุกมากรวมน้องๆด้วยที่แบบว่าเป็นวง
อืม อืมอืมอาอืมดูโซอะฮะอะฮะ
วงดนตรี Rock and Soul ก็เล่นด้วยแล้วก็สนุกไปด้วย
เออๆแล้ว
ฝากด้วยฝากด้วย
ลุคชอบอยู่แล้วเปล่าเพลง Soul เนี่ย
อะไรนะครับ
ลุคชอบอยู่แล้วเปล่าเพลง Soul เนี่ย
เพลง soul
อ้อ Soul
หมายถึง genre soul อะครับ
อา
แบบ
ทำนอง
แนวเพลงแนวเพลง
แนวเพลงแนวเพลง
แนวเพลงใช่ หมายแบบ John Legend อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อะฮะ
All you love all me ชอบอะไรไหมเออได้ได้
เออ เออในเรื่องนี้มันมีซีนที่ต้องเล่นกับดนตรีเยอะไหมน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเบื้องหลังการทำงานเป็นไงบ้าง
เสียดายคือลุคไม่ได้ ยมทูตเขาไม่ได้เล่นกับดนตรีในเรื่อง
ไปเออ
ส่วนมากจะเป็นน้องๆเดี๋ยวเจอเรื่องนะ
แล้วลุงย มยมทูตมีหน้าที่อะไรในเรื่องนี้
เขามีหน้าที่พา คนที่ตายไปแล้วไปโลกหลังความตาย
อา อา
บน BTS
อา
BTS มันเป็นออฟฟิศของยมทูต
อา อ๋อ
แล้วก็เหมือนเป็นสื่อสารว่าเฮ้ย BTS ของยมทูตสามารถพาคุณไปไกล นะครับขอบคุณ BTS ด้วยนะครับที่สปอนเซอร์ผม
<chuckles> แล้วปีนี้นอกจากผลงานเรื่องนี้เราจะมีผลงานเรื่องอื่นอีกไหมสำหรับปีนี้ที่เราจะได้ดูติดตามกันสำหรับผลงานของลุค
ตอนนี้มี ที่ซื้อได้ที่เป็นญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
ที่เป็นญี่ปุ่นที่เล่นกับนิปปอนบอยนะฮะ
อืม
นี่ Move Tokyo เนี่ย Yeah
นี
Move Tokyo
่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ๋อ Movie Move
นี่ Move Tokyo
มันคืออะไร
Tokyo ไม่ใช่
ใช่ใช่
What is it?
อะไรนะครับ
<chuckles>
ใช่เข้าได้เลยเข้าได้เลยใช่มีซับไทยเพราะว่าเป็นซีรีส์
เออๆ อืม
90% ญี่ปุ่นครับ
อืมอา
ใช่แต่เป็น comedy ล้วน
อืม
เกี่ยวกับ 3 คนที่ติดอยู่ในที่สักที่หนึ่งแล้วก็ออกไปไม่ได้ต้องหาว่าทำไมถึงเราถูกล็อกไว้ในห้องนี้
อืม นี่นี้อา
นะครับ
อา
เราก็จะออกได้ไงหรือไม่ออกก็ได้
อา อา
ฆ่ากัน
เฮ้ย
ลูกค้าขอถามถึงเรื่องการเป็นอิสระตอนนี้หลังจาก6
น่ากลัว อืม ครับ
ตุลา GMMTV
อ่าฮะ
ตอนนี้อยู่สังกัดไหนหรืออะไรยังไงบ้างหรือว่าเป็นอิสระเลย
อยู่กับ area management
อืม
ที่
เป็นโมเดลลิ่ง
เป็นประเด็น <unintelligible> ใช่
เป็น modeling ที่อยู่กับลูกทั้ง8 ปีอะครับก็ happy มากๆ happy มากๆ
อืม อืม
เราก็มี relationship ที่ดีแบบไว้ใจกัน
อืม อืม
ประมาณนี้
อืม
อย่างพอเราได้ออกมาใช้ชีวิตเองเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
กับ
อืม
ได้ทำงานอะไรเป็นอิสระมันรู้สึกยังไง
เฮ้ย ก็ happy ดีนะ
อืม
happy มาก
อืม
ใช่คือจะบอกว่า GMMTV ดูแลลุคอย่างดีมากๆแต่ตอนที่เข้าวงการใหม่ๆก็คือเขาก็ให้โอกาสกับลุคเยอะมากในการเล่นเล่นเป็นพระเอกเรื่องแรกนายข้ายามาอ่อยทำให้แบบลุคมีที่อยู่ในวงการ
อืม อืม อืม
แล้วก็ค่อยให้แบบ เรื่องละครซีรีส์ที่เล่นเราก็ให้โอกาสแบบลุคได้ออกโชว์ผลงานในการแสดง
อืม
เยอะๆมากแต่เพียงแค่ว่า ในตอนนี้รู้สึกว่าเราอาจจะไปคนละทางกันแล้วในเรื่องของแบบ
อืม
artistic ว่าอยากจะเล่นอะไรบ้าง
อืม
อยากจะทำซีรีส์แบบไหนบ้าง
อืม
อ่ะอย่างส่วนตัวเราอยากจะทำอะไรหลังจากนี้บ้าง
ก็ยังทำมีผลงานออกมาเรื่อยๆก็ พอเป็นอิสระแล้วก็เล่นของช่อง
อา
7ได้ช่อง 3 ได้ยังยินดีถ้า
อ่า
อืม
GMM มีอะไรที่
อืม
เหมาะกับลุคที่อยากจะกลับมาเล่นเป็นอะไร
อืม
ในตัวละครอะไรนะครับ ก็อยากทำเพลงด้วยนะครับตอนนี้ก็ทำ
อืม
demo อยู่
เดโม
อืมอืม
ใช่ เกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในใจที่อยากจะสื่อสารออกมากำลังเขียน
อ่า ถ้าทำเพลงจะเป็นเวอร์ชั่นไหน
เพลงเพลงเพลงที่เออ เพลงที่ทำนี่ทำกับค่ายไหนยังไงลูกหรือทำเองเลย
ก็สื่อ กำลัง ทำ research
ทำ research อยู่อือ
ว่า จริงจริงๆ step แรกคือทำ demo ก่อน
อืม
สัก8ถึง10เพลงที่รู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่แบบลุคอยากจะพูดอยากจะสื่อสารให้แบบ
อืม
ให้กับทุกคนแล้วก็ถ้าทำออกมาเป็นเพลงจริงๆเราสามารถร้องไปเรื่อยๆ
อืม
40-50 ปีแล้ว
อ่า
มันอยากจะเป็นเพลงประมาณนั้นที่แบบว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลุคอายุ 30 วันนี้หรือว่า 60 อีก 30 ปีข้างหน้าร้อง
อืม
ก็มาลองได้อ่า
เพลงนี้ ยังทัชคน
ก็คือเพลงเป็นที่จดจำเป็นที่นิยม
ได้
มันจะต้องเป็น
ตลอดกาล
ใช่ใช่
มันจะต้องเป็นภาษาอะไรพี่
นั่นน่ะสิครับ
เออ
ตอน
อันนี้เตรียมไว้ที่เตรียมไว้ที่เตรียมไว้
นี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่เพราะ
อ่า
อา
ว่าเขียนภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยถนัดมาก
อืม
แล้วมันช่วยในการแต่งประกอบเพลงไว้ก่อน
อืม
แล้วค่อยเอาคนที่เก่งกว่าเราในการเขียนเพลง
อืมมาช่วยมาแปลอีกทีหนึ่ง
มาแปลให้ ใช่หรือเป็นผสมก็ได้
อ่า
อืม
ก็อาจมีสามภาษาก็รอดู
ใช่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนแปล
อา กฤษนะ
เออ
เป็นไทยล้วน
แรงด้วยนะ
เป็นญี่ปุ่น
เป็นผสมล้วน
ญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างงี้
ญี่ปุ่นอาจจะเข้ามาบ้างก็ได้
อา
เออ
เตรียมไว้กี่เพลงเลยครับ demo
แต่นี่คือเ
ใครจะไม่
ของเรา
ราตั้งใจจะทำด้วยตัวเอง
ใช่ใช่
ไม่ได้มีค่ายไม่ได้มีสังกัดไหนมาทำให้หรืออะไรเงี้ย
ก็ไปเสนอค่ายไง
คือ
ใช่ก็คือทำ demo ก่อนแล้วค่อยเอา body ค่อยเอาสัก10อันไปเสนอกับค่ายไหนที่แบบว่ารู้สึกว่า
อาเอาไปเสนอ เนี่ยเอออ๋อ
เราถนัดแนวนี้อยากจะทำกับลุค
นี้อาแบบนี้อา
หรือถ้าพี่หนุ่มมีทุนก็จะสนับสนุนน้องก็ได้เออ
ได้ไหม
ได้
นะอันนี้
เนี่ยมีทุน ลุกโอเคไหม
พี่หนุ่มใจดี
ใจดี
พี่ทำค่ายเพลงด้วย
อย่าไปเชื่อพวกนี้อย่าไปเชื่อพวกนี้
เป็นสปอนเซอร์
เป็นสปอนเซอร์ได้ลุกโอเคไหมถ้าพี่หนุ่มอ๋อเอาแล้ว
สปอนเซอร์เอาสปอนเซอร์เอา มือ
เออ
อ่
แล้ว
ได้แล้วจับมือแล้วต้องรู้แล้วอ่ะ
า
แสดงว่างบ MV
โอ้ดีเลย
ไม่งบ MV 100 ล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะช่วยกัน
ได้อ๋อช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกัน
อ่ะโอเคขอบคุณลูกคร
ก็ ขอบัคุณครับ
บขอบคุณครับ คุณเชิญ